มาไหม
แล้วล่ะ
ไม่ได้กินเอง
สบายดีพี่น้อง มากินมาเกี้ยงน้อยกับองุ่นนะจ้า
สบายดีจ้าเบิ่งแม่แกะให้มาแม่เฒ่าแกะให้มา
สบายดีพี่น้อง
มากลับมามาเถ่าแกหายมาอ่านมาสบายดีก่อนลูกสบายดีก่อน
มากิน
สบายดี
มะเกี้ยงกับองุ้่นเด้
เอ ยเอ
อ
อลาก่อน
ผลไม้
มาเถ่าแกหายมา
ทางลาวเอิ้นมักเกี้ยง
ทางลาวเอิ้นบักสม
สมเขียวหวาน
<laughs>
ไทยของสมเขียวหวาน
เออทางไทยเอิ้นเอิ้นหมักสมทางลาวเอิ้นมักเกี้ยง
สมเขียวหวานเขาเอิ้น สมเขียวหวานน้อย โลเธอเด้เนี่ยน้อยๆเนี่ย
ของกินผู้เฒ่านั่นนี่แหละกินหมักไม้หมักตอกไป
เศร้าหา
เออฮะ
แม่เอ้ยแลบลิ้นเอาได้ แลบลิ้นเอาได้
บ่กิน
พากันนั่งดินอยู่หน้าบ้าน กินหมักไม่เนาะพี่น้อง
อื
นั่งหน้าบ้านอากาศดี
ม
เย็น
โซลาร์เซลล์ข่อยหักเจ้าเห็นบ่แม่
เอาคือหักเลย
อ้าวมันดอก
มันดอก ตัวนี้เน่าตัวนี้อย่าเฮ็ดเบิ่งมันเน่าแล้วตัวนี้
เออ ขอลืมเบิ่ง ไม้อันนี้มันก็หักแล้วไม้อันนี้เนาะ
ไม่จิก
อืม
ไม่จิกเน่าเบิ่งอย่าเฮ็ดแม่เอาให้นี่ลูก
เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดขาออกเลย
อืมเอานี่ลูกเอา กินตัวนี้ไหมมันอันนั้นนี่
อืมไม่อันนี้เฮ็ดขาวออกแล้ว
อืม
ไม่เฮ็ด เจ้าจ้า
มันดอกเลยเฮ็ดขาออกเออเพ่ได้บัดนี้บ่นะ
บ่เพแล้ว มีแต่หารักใส่ใหม่
ผมได้ใส่ลักเล็ก
บ่มีเงินซื้อ
ใส่น้อยได้ใส่ลักเล็กมันบ่
แพงหมดหรอกเลย
แพงอะ
ห้าร้อยบ่
บ่ได้ดอกเดียวนี้ เป็นพันพุ่นอะ
หุงเลยบัดนี้เนาะ
หุง แรงมันก็หุงมันก็หุงหุงเงียงแบบนั้นแหละ
เอามามัดใส่เลยเด้สาวปูนพี่เด้ นะ
อืมแม่น่ะ
อืม มัดใส่เสาปูนพี่เด้
ทำมามันก็หุงแล้วนะ เอาไปไว้อยู่คอกไก่ค่ะ
มันมืดบ่อยู่ บ่มีไฟบ่
หักมืดเธอได้หนาบ้านนะขันเอาต้นออก
อาเงิน โอนอยู่ใน
เอาเงินไล่เม็ด
อาเงินไล่เม็ด
ไล่เม็ดไล่เม็ดเอาเงิน
ไปเลย ไปเลยได้แล้วไปแล้วบันได้เป็นพวง
โลเจ็ดสิบป่ะ
เอาเหรอ
เท่าขาโค้ง
ครับผม
เท่าขาโค้ง อันนี้เท่าดังแมบเท่าหัวเป๊ะปลาดุกอันนี้
เก็บอยู่ข้างหลัง
อืม
ปลาดุกน้อยป่ะ ใส่ซื้อให้ปลาดุกน้อยป่ะ
อืม หัวเป๊ะปลาดุก
อืมตายลูก
อ้าว บ่ทันได้ยำละคืนนั่น
มันกลืนบ่
แซ่บบ่ล่ะ ของเท่ากินน้ำ
การละถิ่นได้มันกัด
อืมบ่เคยกิน
อืมมันไปเถามากิน
มันกัดถิ่นไปทำเก็บ นี่ล่ะอืมเท่าเก็บกิน
บ่แซ่บเกลี้ยงมัน
อืมมันเถามันเก็บกิน
ส้ม
มาเกลี้ยงหน่วยใหญ่ๆ
ส้มเนาะ
อืม
ส้มเนาะหนูเน่า
หน่วยส้มหน่วยหน่วยบ่หวานหน่วยซื่อๆก็มี
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไปใช้เป็น
โอ้ตายกล้องแม่เบิดเลย
ดื้อโคตรโต พากันดื้อขนาด หมอนี่แห้งดื้อค่ะ อันนี้ไอ้นี่
ถึงพอได้ได้ไผผ่าสิมา
ไฟดับบ่เดี๋ยวนี้
ไฟดับโถคิดว่าได้
เฉพาะจะมุนจะติ้วพอ
มันเช้านี่ก็ยังดับ ดับแล้วหนึ่งมาก ลาอย่าเฮ็ดลูก
เจ้าบ่กินนี่ยาเห็ดหนาเอ้า
มึงเจ้าอย่าเฮ็ด เจ้าดื้อท้องเถือกเลยจ้ะเนาะ
กินบ่เป็นบ่เคยกิน
มา อ่าทุญา
บ่เคยกิน
ทุญา ป้อนไปป้อนไป
โต บ่โต
ป้อนเป็นบ่จึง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 อ่ะจึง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 
โต โต โต
จึงจึง ไปบุญเถอะเยอะหักเลยได้ จึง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 
อันนี้ได้สั่งบ่เคยสอนจะเถื่อได้
จึงฮะ
บ่เคยสอนจะเถื่อ
โอ้ อ่าเต้น
เต้นรู้สานี่
เต้นเราได้
คอยบ่เคยสอน
ที่แต่บ่จึงได้เนี่ยเสียงตู้เสียงเพลงมามือเพิ่น พอด
อืม
หมักคือหยังลูกเพาะเอ้ย
คนโพดถิ่มมาเลยเด้อมีเท้า
ถึงกินมันถึงเก็บกินหอบทางเนาะ อืม
ถึงน้องพาดหัวบ่เคยโต โป๊กแล้วนะ
หายบัด
บัดแลนมาเฮือนบ่
ไงเฮ้ยเอาหน่อย
จักแลนนั่งมองเข้านะ
มาสิละมาสิ
บ่จักแลนอีก
อืม แล้วไปเล่นของข่อยเด้อบ่กินเด้อ
ดื้อหมดละ ตามหมอนเลย
มาเฮือนเสาะหาแม่ อืมเกลือปลาแล้ว
อืม อืม อืมไปใช้ไปนี่ไปใช้ไปนี่
เกลือปลา เกลือปลาให้พ่อมัน
ทงหัวหารบ่หันนะ
อืม เบิ่งเด็กๆ เบิ่ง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 แม่เห็ดนะ
ทางเส้นนี้ก็คนเที่ยวที่แถวเนาะ
ลีเนาะกลางคืนกับเด็กกลางคืนกับเที่ยววัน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 นะ
กลางคืนก็จะเข้าไปเพียง
นั่นแหละ
มือเศร้าก็บ่ทันได้แจ้งเสียงรถ
เที่ยวไปยัง
คนเที่ยวดีแต่ได้ทางนี้นะแม่
อืมจะเขาเฮ็ดอีหยัง
เพื่อนเขาร้ายจะบอกทางใน
เฮ็ดห้างค้าก็ได้
ร้ายจะบอกเพื่อนทางในบอก
อืม เฮ็ดห้างขายเครื่องก็ได้
อืม
คนเที่ยวดีดีเห็นนี่นะ
ไม่แหละ
บ่ทันได้แจ้งก็ได้ยินเสียงรถออก
เอาอีนี่นะ
จะเข้าไปอย่างแต่ดึกแต่ดื่น
ไปหาโมงหกสี่โมงเช้า
อืม
วุ่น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 เที่ยวไปรถจักร เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมา ก็อยากทมมานี่ยังวะ เฮ็ดห่านขายเครื่องมา
เขายังเฮ็ดเวียกอยู่บ่โรงงานจีนนี่นี่นะ
เอาแขกซื้อมาแห้งถือกับรถหนึ่งแสนหาว่ะ แล้วเอาสามโหลด
เอาอะไรซื้อน้ำไผ่นะ
ซื้อน้ำจุกินนี่นะ
ป้าใส่เฮาคือได้แพงแค่บาทนี่
อะไรจักวะ
ทุกคนนะพี่น้องกัน
พี่น้องว่า
เป็นเว้าไหน
อืม น้องกันเลยได้ถือคนว่า
แม่นบ่
รถแสนห้า
แม่นเว้าเอา
เตรียมเตรียมที่ลงลอยน้ำ
เออสิลงน้องเลยนะ
บ่ได้ได้ชุ่มเจ้านี่เป็นอะไรเดี๋ยวนี้เฮ้อ
นะโมแล้วมันสิลง
เออบักนาโมได้สิลง
แม่บ่ลงดอก
เก่งเลยบักนี่ มันเก่งเลยบักนี่นะ
แม่มันสูงเลยอย่าไปเด็ดดอกบัวหันเบิ่งนะ
มันเก่งเลยบักนี่นะอืมอืม หันกินปลาปิ้งได้หันมาได้มาได้ปนตีได้หันมาได้เร็ว
อันนี้เบิ่งเบิ่ง
ไปลงน้องปลาแล้วได้
อ้าวสุกอ้ายอีก
อืม นั่นนั่น
สุกอ้ายอีกได้
โอ้ยอมพี่น้องเอ้ยดื้อไปกินประเด็นคลิปกันย้อนร้านดื้อไปสิละ
เอาไปเบิ่งเด็กน้อย
เอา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 อย่างขาคอบัดนี้
ตีโพตีโพอืม อืม
อืม
อ๋ออืมอืม
อื่นเลยได้นี่นะเอาเข้าปากอื่นน่ะ
อืม เดี๋ยวมาส่งให้กินไปได้
อืม
เขาไปเก็บเอายังเด้นะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเด็กน้อย เบิ่งเด็กน้อยพี่ พอแล้วเบิ่งผู้เฒ่านะ
อืม
เบิ่งเด็กน้อยพี่
อันนี้อันนี้มันจะย่างใบบัวนั่นล่ะอืม นั่น อืม
จึ้ม จึ้มเอ้ยจึ้ม
ไม่ได้ปล่อยลงลองเบิ่งเนาะเพิ่นสิเป็นแนวใดเนาะ
จึ้ม จึ้ม
ดึง
โว้ปล่อย
เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
มันลงหรือได้มันเคยลงแห้งลงแล้วมันมันลงจากเถื่อแล้ว เคยลงมันแห้งอยากลง
นั่น คันลงเองยันลื่นนะล้มบ่เป็นลูกหั่นนะ
หอยคันนะ
แม่ก็มันวิทย์แล้วมันใหญ่น่ะมันสูงน่ะ
มันจะหอยคันก็มี ไม่เอาแล้วในริมน้ำเถอะ ดึงชั่วโมงละ จบขึ้นมึงละ
ที่มึงล่ะ นะครับ ส่ง แล้วหัวก็ซื่อๆอยู่
คือซีมอีก
เออเออเออ
ตัวเนื้อมันสีเหลือง
ห้ามลงเลย
จ้างมาเล่นอยู่นี่บ่สมตัวจ้างมาเล่นอยู่
ดึงเข้าไปของป้านะดึงเข้าไป
เมื่อวาน
นานนานนาน
เอาไปปั่นเนาะ
นี่
ปั่นเห็ดของน้ำเกลี้ยงใส่น้ำตาลเนาะ
ๆอืมอืมเออ
เออถือกน้องเห็นบ่น้องเปียกฮะ
จักดิ อืม จะซีมึงดูซีมึงตัว มันตัวสีเหลืองๆหะนะ
มาดึงของข่อยนะดอกบัวข่อยนี่
สีหวาน
ซื่อๆ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อนจ้ะ
คม
พบกันใหม่คลิปหน้า
บายเด้อพี่น้องเด้อบายบายเด้อ
อืมหยุดเลยนั่งลงลูกนั่งลง
บาย
ลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามในช่องแม่จี้ขอแอนในเด้อจ้า บ๊ายบาย
นะโมเด้
บ๊ายบาย
บายแม่
จูบลาพ่อจูบลาพ่อ
ทุอ่า
จูบลาเฮ็ดได้ได้จูบลาจูบลานี่นี่บ๊ายบายบัดนี้จูบบ้างนี่ บ๊ายบายนี่